10เหยื่อเด็ดเกี่ยวเบ็ดตะกร้อหน้าดิน รูปแบบการตกปลาแบบตะกร้อหน้าดินนั้น ถือว่าได้รับความนิยมมากจากนักตกปลา เพราะสามารถตกชนิดปลาที่หลากหลาย และสามารถเอนกายพักหลัง นั่งจิบรอปลากินได้แบบชิวๆเด็กตกได้แม่บ้านตกดี สามีนั่งดื่มประมาณนั้น โดยสูตรเหยื่อที่ใช้ในการหุ้มตะกร้อล่อปลา ถือเป็นส่วนสำคัญที่จะเรียกล่อปลาเข้ามากินเบ็ด และเหยื่อเด็ดที่เกี่ยวเบ็ดก็ถือเป็นไม้เด็ดไม้ตายสำคัญเช่นกันในแต่ละชนิดปลา ซึ่งจะมีเหยื่ออะไรบ้างไปชมกันครับ 1. เม็ดโฟม เม็ดโฟมถือเป็นเหยื่อเกี่ยวเบ็ดตกตะกร้อหน้าดินยอดนิยม มีชื่อเรียกในวงการตกปลาเท่ๆว่า ไข่มดเอ็กใช้ตกปลาได้สารพัดชนิด ทั้งปลาเกล็ด ปลาหนัง โดยจริงๆแล้วนั้นเม็ดโฟมไม่ได้เป็นเหยื่อที่ปลาชื่นชอบแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะเมื่อมันเข้ามากินเหยื่อล่อในตะกร้อ ปลาโดยมากจะดูดพ่นเหยื่อเข้าปาก เม็ดโฟมที่เกี่ยวเบ็ดลอยอยู่ร่วมกับกองเหยื่อ จึงถูกดูดเข้าปากปลาไปด้วย และบางครั้งปลาก็เจาะจงเข้ามาดูดเม็ดโฟม ด้วยความสงสัยว่าเป็นอาหารหรือไม่เช่นกัน มันจึงทำให้ตาเบ็ดเกี่ยวปากปลานั่นเอง นอกจากนี้ยังมีเม็ดโฟม หรือเรียกว่าเบ็ดบอล แบบนุ่มนิ่มมีกลิ่นในตัวให้เลือกใช้อีกด้วย 2. มันหมู มันหมูเป็นเหยื่อที่ได้รับความนิยมของนักตกปลาหน้าดิน หลังจากที่มีการทดสอบทดลองของนักตกปลาหลาย ๆ ท่าน โดยจะนำมันหมูมาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วนำมาหมัก โดยการหมักนั้นก็มีสูตรแตกต่างกันไป เอาง่าย ๆ ก็ผสมรสดี ซอสน้ำมันหอย นมข้น น้ำตาลสดหรือเฮลบลูบอย ตามสีที่ต้องการ ผสมรวมกัน เทใส่กระปุกไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนก็นำไปตกได้ การใช้ก็ใช้เกี่ยวแทนเม็ดโฟมนั่นเอง ใช้ได้กับทั้งปลาเกล็ดและปลาหนัง 3. ไส้เดือน ไส้เดือนเหยื่อครอบจักรวาลที่ตกได้สารพัดปลา ก็เป็นอีกหนึ่งเหยื่อตัวเลือกที่นิยมนำมาเกี่ยวเบ็ดตะกร้อหน้าดินกัน ยิ่งในหมายที่ปลาเคี่ยว ไม่ค่อยเข้าเหยื่อ เหยื่อไส้เดือนก็จะเป็นเหยื่อทางเลือกที่ดี ตกได้สารพัดปลา โดยจะใช้เกี่ยวแทนเม็ดโฟม หรือเกี่ยวคนละตะขอกับเม็ดโฟมก็ได้ 4. ขนมปัง ขนมปังเป็นเหยื่อฮิตในบ่อตกปลาที่สามารถนำมาใช้ในหมายธรรมชาติได้เช่นกัน โดยจะบีบหุ้มตาเบ็ดแทนการเกี่ยวเม็ดโฟม เมื่อปลาเข้ามากินเหยื่อในตะกร้อ มันก็จะเห็นเหยื่อขนมปัง ฟูกองอยู่กับเหยื่อ เมื่อเห็นว่าน่ากิน มันก็จะเข้าไปชิม และกินเบ็ดในที่สุด 5. หอย หอยถือเป็นเหยื่อในธรรมชาติของปลาหลาย ๆ ชนิด เช่น ปลาตะโกก ยี่สก นวลจันทร์ เป็นเหยื่อที่ใช้สำหรับตกปลาขนาดใหญ่ โดยหอยที่นิยมใช้ก็จะเป็นหอยขม เพราะหาง่ายและมีขนาดเล็กพอดีปากปลา โดยจะใช้เกี่ยวเบ็ดแทนเม็ดโฟม 6. ไส้ไก่หมัก เหยื่อไส้ไก่หมัก นอกจากนิยมใช้ตกปลากดปลาหนังแล้ว ยังสามารถนำมาตกปลาเกล็ดได้ด้วย แต่การหมักก็จะแตกต่างกันไป เพราะการหมักสำหรับตกตะกร้อหน้าดินนี้นั้น จะเป็นการหมักแบบแห้ง โดยจะเอาไส้ไก่มาล้างทำความสะอาด กลับไส้ในออกมาล้างให้สะอาดด้วย แล้วนำมาคลุกเคล้ากับซอสและผงปรุงรส หมักเสร็จนำไปตากลม ผึ่งลมให้หมาด จากนั้นจะนำมาผสมคลุกเคล้ากับน้ำผึ้งแล้วนำไปผึ่งตากลมให้แห้งอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะเก็บใส่กระปุก สามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน เวลาใช้ก็จะตัดยาวประมาณ 2 นิ้ว เกี่ยวทบไปมาแทนการเกี่ยวเม็ดโฟม โดยการหมักนี้ก็มีหลายสูตรต้องลองหาดูนะครับ 7. เหยื่อนวด เหยื่อผสม เหยื่อผสมก็สามารถนำมาตกแบบตะกร้อหน้าดิน เหมือนการตกสปิวหรือชิงหลิวได้ โดยให้ผสมหรือนวดเหยื่อให้เหนียวขึ้น เหมาะกับแหล่งหมายที่ปลาเข้ากินดีกินไว หรือเจอฝูงปลา 8. กุ้งฝอย กุ้งฝอยเป็นเหยื่อเด็ดนิยมใช้ตกหมายปลานิลเยอะ มักจะเน้นใช้ตกปลานิลแต่ปลาอื่นๆก็กินเช่นกัน เป็นเหยื่อเด็ดอีกตัวหนึ่งที่จะมองข้ามไปไม่ได้ ซึ่งเราก็สามารถช้อนหาตามริมขอบบ่อหรือริมตลิ่งตามพืชน้ำต่างๆ 9. รองเท้าแตะ ปลาบ้าอะไรกินรองเท้าแตะนานาหลายท่านคงคิดและด่าในใจ จริงๆแล้วไม่ใช่การเอารองเท้าแตะมาเกี่ยวทั้งอัน แต่เป็นการปรับประยุกต์ใช้กรณีฉุกเฉิน ลืมเม็ดโฟม ลืมเหยื่อมา นั่นก็คือการตัดรองเท้า แค่เพียงเล็กน้อย เอามาเหลามาปาดแต่งด้วยมีดให้เป็นทรงกลม เหมือนเม็ดโฟม หรือเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆก็ได้ ใช้เกี่ยวเบ็ดแทนเม็ดโฟม ซึ่งก็ใช้ได้ดีและทนกว่าเม็ดโฟมอีกต่างหาก 10. เม็ดมะละกอ การใช้เม็ดมะละกอตกปลานั้น มีการใช้มานานมของนักตกปลาพื้นถิ่นสมัยก่อน ซึ่งนิยมใช้ตกปลาตะเพียน ปลาสร้อย ปลาเกล็ดต่างๆ สามารถใช้เกี่ยวแทนเม็ดโฟมตกตะกร้อหน้าดินได้ด้วย โดยจะใช้เมล็ดอ่อนที่มีความนุ่ม ซึ่งจะสามารถตกได้ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนัง ครับ เหล่านี้ก็เป็น 10 เหยื่อที่สามารถใช้ในการตกร่วมกับตะกร้อหน้าดิน ที่รวบรวมนำมาฝากกัน เพื่อเป็นทางเลือกให้ลองใช้ในแต่ละแหล่งหมาย แล้วมีเหยื่ออื่นใดนอกเหนือไปจากนี้ ก็สามารถนำมาแชร์แบ่งปันข้อมูลกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ
ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ